สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า โทษจำคุก ตัดสิทธิ์และยุบพรรค ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2550 ซึ่งมีอยู่ 8 รายการ ตามที่รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ได้เคยสรุปและนำเสนอไปแล้ว ยังได้มีบทกำหนดโทษสำหรับการกระทำความผิดในฐานอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายความผิด ซึ่งจะขอหยิบยกมากล่าวโดยสรุปเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ 1. ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 5 ปี 2. ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จตามมาตรา 140 วรรค 1 ข้างต้น เพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้สมัครนั้นถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือเพื่อไม่ให้มีการประกาศผลการเลือกตั้ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ตามมาตรา 140 วรรค 2 3. ถ้าการกระทำอันเป็นเท็จตามมาตรา 140 วรรค 1 ข้างต้น เป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 7 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 140,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี 4. ถ้าการกระทำอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้อื่น และเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามมาตรา 140 วรรค 2 หรือวรรค 3 เป็นการกระทำหรือก่อให้ผู้อื่นกระทำสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจของหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคการเมือง ให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้นได้กระทำการอันอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองอันเป็นเหตุให้นำไปสู่การยุบพรรคด้วย ข้อ 5 ผู้ใดหรือพรรคการเมืองใด เรียกหรือรับทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้สมัครอื่นหรือพรรคการเมืองอื่นในการเลือกตั้ง และทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10ปี 6. ผู้ใดหรือพรรคการเมืองใดลงสมัครรับเลือกตั้งหรือส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือพรรคการเมืองอื่นในการหลีกเลี่ยงหลักเกณฑ์ตามมาตรา 88 ในเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครเพียงคนเดียว ซึ่งจะได้รับเลือกตั้งก็ต่อเมื่อได้รับคะแนนเลือกตั้งไม่น้อยกว่า20%ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น ข้อ 7 ในกรณีที่พรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนตามข้อ 5 และข้อ 6 คือมาตรา 54 วรรค 1 และมาตรา 54 วรรค 2 คือเรียกหรือรับทรัพย์สินเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อประโยชน์แก่ผู้สมัครอื่นหรือพรรคการเมืองอื่นหรือลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือพรรคการเมืองอื่นในการหลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์ 20% ตามมาตรา 88 ให้หัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นต้องระวางโทษเดียวกันคือจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10ปีและให้ถือเป็นเหตุที่จะสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นด้วย ท่านผู้ชมครับโทษสำหรับการกระทำความผิดตามมาตรา 140 และมาตรา 144 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2550 ทั้ง 7 รายการดังกล่าวข้างต้นนั้น มีระวางโทษจำคุกหนักเบาไม่เท่ากัน ตั้งแต่โทษจำคุกตั้งแต่ไม่เกิน2ปีถึงไม่เกิน10ปี ปรับตั้งแต่ไม่เกิน 40,000 บาทถึงไม่เกิน 200,000 บาท ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดตั้งแต่5ปีถึง20ปี รวมไปถึงโทษในการยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกยุบมีกำหนด5ปีด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าโทษจำคุกตัดสิทธิ์และยุบพรรคก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ